เก้า วิธีจัดการความเครียด เครียดได้ คลายเป็น หนึ่ง สังเกต หมั่นสังเกตความผิดปกติของร่างกาย จิตใจ และพฤติกรรม สอง ผ่อนคลาย ผ่อนคลายความเครียดด้วยวิธีที่คุ้นเคย สาม สร้างบรรยากาศจัดสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวให้สบายตาเป็นระเบียบ สี่ ทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น เล่นดนตรี ออกกำลังกาย ทำอาหาร ห้า หาวิธีแก้ปัญหาหากรู้ว่าเครียด หก ฝึกทักษะ เช่นการสื่อสาร การสร้างสัมพันธภาพ เจ็ด คิดบวก ปรับเปลี่ยนความคิดทัศนคติมุมมองจากแง่ลบเป็นแง่บวก แปด ชวนพูดคุยระบายความรู้สึกความเครียด เก้า ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือโทรที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์